เออ
เอา
เล่นเอง
ตลกตลก
โอ้โหสุดยอด
เล่นเองโมโหเองนักเลงพอ ลูกช้างหายไปไหน
นี่มุมนี้ จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋
ลูกช้างกลับมาแล้ว สนุกใหญ่จ้ะ
อือหือจ๊ะเอ๋
โอ้ยกลับมาอีกแล้ว ไหนหายไปไหนอีก
รู้จักเล่นด้วยนะ
หูกลางนี่นะ
ไล่ใครอ่ะ
จ๊ะเอ๋เร็ว
อืม
จ๊ะเอ๋
โอ้
อื
ยมีความสุขอะไร
มชอบเหลือเกิน
โอ้มีความสุขเลยวันนี้
ไม่มี โอ้ย สุดยอดไปเลย
สบายท้องสุดๆ โอ้โห
โอ้ สุดยอดไปเลย
โอ้สุดยอด สุดยอดจ๊ะเอ๋ โอ้สุดยอดเลยเอาอีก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 เออ
โอ้โห
หูตั้งซะด้วยนะ
ฉันจ้าสนุกเกิน
มาเฟืองหมอเอิบ
ฮะ
มาเฟืองหมอเอิบ
มาเฟือง
เอาเหรอมันคือต้นมะเฟืองเหรอ
สุดยอดไปเลย
อืม
ตุลาเล็มกิ่งให้ หูกิ่งมันโน้มจับ
มันหนักเกิน
ได้ จ๊ะเอ๋
ตาเอ๋
อุ้ย
เสียงอะไร
เป่าเป่าปาก
นึกว่าตด
เป่าปาก
โอ้ย
อุ้ย
เขาชอบมากอ่ะ
โอ้โหเล็มให้หมดไปเลย
มาเฟืองหมอเอิ
เออบอกพี่เอิร์ธเล็มให้ครับ
บ
อยู่นู่นทุเรียนอยู่นี่มะเฟือง
เย
มาเฟืองหมอเอ้ิบ
มาเก่งมากเด็กดีเอาเลย
เอาเลยเอาเลย
ลุยเลยไป
เอาเลยเอาเลยปรบมือปรบมือ
เล็งอะไรอ่ะ ไป
เอากิ่งไหนดีวะ
มีลิงมีเหลงด้วยนะ
เอ้
อุ้ย
ย
สุดยอดไปเลย
มีความสุข
พี่ลงเชียร์เออ
สุดๆอ่ะบ้ายอที่สุด สุดๆไปเลย เอาให้หมดต้นไปเลยใบ
ไม่ต้องมีลูกแล้ว
ไม่ยิ่งเล็มใบออกกิ่งออกไงจะได้แตกไง
ใช่เปล่า มันใช่เปล่าพี่หน่อง
โอ้ยเด็กดีไม่ สุดยอดโอ้โห
ฟังแม่
แน่นอนกิ่งนี้ต้องไม่เหลือแน่ๆ มาเร็ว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 อีกทีอีกที สู้ๆ
สตาร์ทเครื่องเลยนะ
เล่นทุกวันเลยนะ
มีที่ใหม่ๆตลอดเลย
ตุลานะสำรวจ
เท่อะตุลานักสำรวจ
มาเฟืองหมอเอิบ
ใส่ดาวก็ทุเรียนหัวแน่
ดูมันแบบว่าชูงวงแบบ
ขออะไรวันนี้
ได้แล้ว
อืม
จบ โอ้ยขอดูมั่งดิขอมั่งดิอะไรอ่ะ
ขอ เอาอะไรมาขอหน่อยดิ
ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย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 
ไม่เคยเห็นใบไม้
ไม่ให้เหรอ ไม่ให้ก็ไม่เอาก็ได้
ขอเสียง
ไม่ได้ฉีดยาด้วยเนาะ ตามธรรมชาติ บอกเป็นอย่างแบบ ดูเธอแห้งเหี่ยวเลยทันทีโดนตุลาฉีด
ไม่เกลื่อนไปหมดเลย
เมื่อกี้ยังดูสดๆอยู่เลยนี่แห้งเหี่ยวเลย
อะไรจะสุดขนาดนั้น ดู
นะ <laughs> ระแวงเองไง
ระแวงอีกเล่นเอง ระแวงเอง
เฟือง
ต่อไป
นี่ต้นอะไรเนี่ย
ไม่ถูก
ใบยาว
มะม่วงอ่ะไม่ใช่
โอ้โห
ๆทุกต้น
จะเหลือไหมเนี่ยพรุ่งนี้
ต้นเป็นของตุลา
มีดอกไม้บนหัวด้วย
ต้นอะไรอ่ะ
ไม่รู้ ดอกติดอยู่บนหัวดูเวลาดึงนิ้วเราดิ แน่นไหม ได้ปะ ยังไม่เชื่อยังไม่เชื่ออย่าคุย ทำได้จริงเปล่าหรือฟุก
ทำได้จริงเปล่า
อืมเก่งเก่งอ๋อ
เก่ง นี่ราคาคุยนะเนี่ย
อืม